สวัสดี FC ทุกท่านครับ วันที่ 2 มิถุนายน 2564 นะครับ วันนี้พาท่านมาชม แปลงแตงโมนะครับ น้ำหยดแบบบ้านๆนะครับ ปลูกแซมด้วยข้าวโพดขาวม่วงนะครับ สามารถที่จะปลูกแซมด้วยกันได้นะครับ ข้าวโพดกับแตงโมหรือว่าข้าวโพดกับฟักทองนะครับ ก็พาท่านมาดูนะครับ แปลงนี้เนี่ยได้ประมาณเกือบเดือนนะครับ เพราะว่าปลูกวันที่ 6 นะครับ วันที่ 6 พฤษภาคมเนี่ยกำลังออกลูกนะครับ กำลังออกผล อีกหวังอีกไม่นานนะครับ คงจะได้เอาไปขายในบ้านนะครับ ฝากพี่ฝากน้อง เพราะว่าตัวนี้ทำแบบอินทรีย์นะครับ เราหยุดพ่นยามาได้ 2 อาทิตย์แล้วนะครับ นอกนั้นก็ปล่อยรดน้ำอย่างเดียวนะครับ ก็ฝาก FC ทุกท่านติดตามนะครับ ที่ YouTube หรือว่า Facebook ของบุญลอย มีชัยนะครับ